นิทรรศการในงานวันนั้นมันทำให้เด็กเขาเห็นความจริงว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วการที่เด็กเขาได้ไปสัมผัสเห็นด้วยตาเนื้อจะสะกิดใจเขามันเป็นการกระตุ้นให้เขาทำความดีเป็นสื่อการสอนที่ดีมากๆ แต่เดิมนั้นผมเคยได้ยินชื่อวัดพระธรรมกายในเชิงลบผมก็ค่อนข้างจะอคติอยู่ก็มีจดหมายจากชมรมพุทธเชิญร่วมกิจกรรมผมเห็นคำว่าวัดพระธรรมกายผมก็ไม่สนใจเลยจนมาครั้งที่สองตอนนั้นสำนักงานการศึกษาก็ให้การสนับสนุนด้านพุทธศาสนาก็เลยได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนั้นก็ไปรับสื่อที่วัดพระธรรมกายเป็นครั้งแรกที่ได้ไปวัดก็เห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นธรรมกายเจดีย์เห็นบรรยากาศภายในวัดเกิดความเลื่อมใสและมีความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปจริงๆเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมเห็นจดจำจนทุกวันนี้เช่นการวางรองเท้าหรือการแยกขยะซึ่งคนนับพันคนสามารถทำได้เป็นหนึ่งเดียวการทำสมาธิการสวดมนต์การกราบพระที่ถูกต้องกราบแบบพร้อมกันซึ่งดูเป็นระเบียบแล้วก็มีพลังที่ดีมากๆไม่สมคำล่ำลือในทางแง่ลบ ก็นำสื่อการสอนสื่อวีดิทัศน์ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกมาใช้กับนักเรียนมีสมุดบันทึกความดี ที ทู วัน ซึ่งเป็นสมุดที่เป็นการเช็คความดีในแต่ละวันว่าเราทำดีอะไรบ้างความดีสากลไม่ว่าจะเป็นสะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิแล้วก็ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นกิจวัตรประจำวันตั้งแต่ตื่นมาพับเก็บที่นอนไหมการจัดโต๊ะเก้าอี้ซึ่งเป็นที่เรียนหนังสือของเขาการวางรองเท้าการปฏิสันถานคุณครูใช้คำพูดสุภาพก็ให้บันทึกในสมุดบันทึกความดีมีแนวทางในการที่จะเอามาสอนเด็กโดยเฉพาะการนั่งสมาธิให้เขาเห็นคุณค่าของการทำสมาธิว่าถ้าเรามีสติมีสมาธิมันก็ทำให้ชีวิตของเราเจริญได้ง่ายการเรียนหนังสือมันก็ประสบความสำเร็จเขาก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ซึ่งวิธีสอนตรงนี้ผมได้มาจากหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโวแล้วก็พระอาจารย์ในชมรมหลายๆรูปเพราะผมไปอบรมคุณครูผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่ World Peace Valley ไปอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งทุกปีตัวผมเองก็นำสิ่งที่เด็กเขาปฏิบัติเอามาฝึกด้วยตัวเองนอกจากจะพัฒนาเด็กแล้วยังพัฒนาตัวผมเองด้วยให้เป็นคนดีขึ้นรู้จักการสวดมนต์ไหว้พระรักษาตัวเองจะทำอะไรก็ฉุกคิดตลอด สิบเจ็ด ปีเนี่ยผมภูมิใจมาตลอดว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ทำนุบำรุงพระศาสนาเราคือกำลังสำคัญที่ทำให้ศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองและตั้งมั่นต่อไปได้โดยการพัฒนาบุคลากรก็คือเด็กซึ่งจะเป็นคนสำคัญในอนาคตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศ
ครูไม่ใหญ่ก็ใฝ่ฝันสักวันหนึ่งทุกโรงเรียนจะต้องมีเด็กดีวีสตาร์แล้วก็จะต้องเป็นที่ชุมนุมแห่งความดี ความสุขความบริสุทธิ์ดวงปัญญาก็จะต้องเกิดขึ้นจากทุกๆโรงเรียนก็จะไปถึงที่บ้านผู้ปกครองแล้วก็สังคมทุกคนทุกแห่งเพราะฉะนั้นเด็กดีวีสตาร์เนี่ยโรงเรียนไหนสร้างขึ้นมากำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้
ผมไปดูนิทรรศการที่วัดพระธรรมกายเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำให้เด็กเขาเห็นภาพออกว่าชีวิตมันไม่จบสิ้นอยู่แค่นั้นชีวิตหลังความตายมันมีนรกนะมันมีสวรรค์นะถ้าเราพลาดพลั้งทำชั่วมันก็จะมีโซนที่เป็นโซนนรกตามสิ่งที่เราทำบาปไว้ซึ่งเด็กๆจะสนใจโซนนรกเพราะมันตื่นเต้นโซนสวรรค์จำลองตอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วมีพญามารมาแล้วก็จะมีลมพายุมีน้ำแล้วก็พื้นที่นั่งมันก็คือสั่นๆได้คือจำลองว่าเป็นแผ่นดินไหวทำสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรมเมื่อเขาจะทำความดีความชั่วเขาจะได้มองเห็นภาพชัดเจนกว่าอ่านในหนังสือหรือเห็นรูปภาพเด็กในยุคใหม่อาจจะไม่เชื่อในสิ่งนี้แต่การจำลองในงานวันนั้นมันทำให้เขาเห็นความจริงว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มันเป็นการกระตุ้นให้เขาทำความดีเป็นสื่อการสอนที่ดีมากๆถ้าสามารถที่จะมีนิทรรศการถาวรได้ก็จะดีเยี่ยมเลยครับ